นะครับผมจนกระทั่งจุดน่าสนใจก็มาถึงตรงเมื่อภาพของวิดีโอเนี่ยมันเริ่มเฟดลงไปนะผม
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะไปร่องแพกันนะคะ เย้ <laughs> ตอนนี้เราก็แวะเติมน้ำมันแล้วก็ลมกันนะคะ ว้ายรองเท้าหลุด <laughs> เติมลมกันค่ะ
จับดิ
เฮ้ยน้องเติมลมให้พี่หน่อย ตอนนี้เราจะไปไหนคะ
ไปร่องแพแม่วางค่ะ
ล่องแพแม่วาง โอ้ยขับรถก่อน
เจ้าสายน้ำที่เย็นช่ำทำให้ใจผมชินและชา บทกวีที่เคยอ่าน มอบแต่คุณแค่เพียงผู้เดียว ดวงฤทัยไม่อาจ มองผู้ใดที่เพียงเดินผ่าน คุณที่เป็นทุกอย่าง จากวันนี้และตลอดกาล คุณที่เป็นความหวานที่มันดังขนม บางครั้งคุณก็คมเมื่อผมต้องการยาขอบคุณทุกทุกอย่างในวันนี้จะเปิดประตูให้
ตกน้ำพี่จะได้ชวนมาได้ว่าพี่อยู่ไหน ฮะ ไอพี่พี่วิ่งมาถ้าเกิดเป็นซอมบี้มาเอาลงพี
ไปกันจ้า
กลัว บางครั้ง พอมาก็ดงเหมือนกัน ป่า
แค่นี้เฮ้ยถึงแล้วนี่ใช่ไหมต้องเดินแล้วเนี่ย
ป่า พี่อาชูชีพนะคือว่ายน้ำมันเป็นว้าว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  อันไหนของเฮาลองไปดูเลย เจ๊ อย่าบอกเราหักกิ่ง เจ๊หักหักกิ่งไม้แถวนี้มาพายเหรอ
โอ้มันใหญ่
ป้าหน้านี้ เร็ว
มาขึ้นแพกันจ้าเด็ก
เดี๋ยวไม่ได้ไปแล้วยังขี่ ลงก่อนอ่ะ แล้วดูน้
ๆแล้วขึ้นยังไงอะ
เฮ้ย
คือทาง
ไม่เหยียบ กินไป
ทางแบบ
เจ๊ระวัง เรายังไม่ถ่ายรูปทีมกันเลยถ่ายเราถ่าย
ไม่จำเป็น
ไม่เอา
เหี้ย
เจ๋ง
อุ้ยน้ำเย็นมาก
นี่นะ
ให้คุณเมื่อคุณกลับมา จะคอยเตรียมน้ำเฝ้ารอเมื่อคุณอ่อนล้า เป็นวันที่เราก้าวผ่านเรื่องราวที่คงอยู่สวยงาม ลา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  จะเปิดประตูให้คุณเมื่อคุณกลับมา จะคอยถือน้ำเฝ้ารอเมื่อคุณอ่อนล้า เป็นวันที่เราก้าวผ่านเรื่องราวที่คงอยู่สวยงาม ลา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 
ทดสอบความลึกนะคะ
ยังไม่เข้าไปตรงกลางเลย
ไหนนะ นี่แบ่งมา นี่นะคะ วิธีเก็บน้ำเวลาจะกิน โอเคเราจะไปกันต่อแล้วเนาะ มามา เด็กกิน หนีกิมไปอยู่ตรงกลางกับน้องเลย สุดแล้วก็รอดมาได้นะคะทุกคน เป็นอะไรที่แบบว่า ตอนนี้คนนะคะก็ได้สละแพนะคะ สละแพกันเต็มเลย
ตีนแบบรู้สึกมีอะไรแตกแล้วอะ คือผมเป็นทั้งอเวนเจอร์ฮะ
แม่ อ้าว เราเดินตามแพไปเลยก็ได้มั้ง ล้างเท้าไปนึง เอา แต่ไม่ไม่ต้องหรอก ได้อยู่ ทางนี้ทางนี้ โอ้โห
ต้นไหนต้นเนี้ยกะ เขาเดินไปทางนี้กันอ่ะ
มันยังมีทางไปอีกนะ
ยังมีคนเล่นน้ำเลย
ยาย
ฮะ
เหนื่อยเหรอ
นี่ก็
<laughs> ผู้ประสบภัย
ต้องพามาตั้นมานี่แล้ว แต่ตั้นมาไหวกูไม่ไหว ครั้งเดียวพอ
ทุกคนอาจจะไม่เห็นแต่ตอนเนี้ย ควันโคตรเยอะ ฝุ่นแบบฉ่ำ โอ้โห อันไม่ใช่หมอกนะทุกคน มันคือควันและฝุ่น โอ้
ฟองอากาศ
อื้อหือ เหนื่อยไหมคะ
โคตรเลยจ้ะยมสุด
คนนี้ไม่ได้ทำอะไรเลยนั่งเฉยๆยังเหนื่อย
ๆเหนื่อยไม่ช่วยอยู่
ช่วย
ช่วยแต่
ช่วยแบบ คนนี้เขาล้มบ่อยมาก
แต่หน้าฝนล้มบ่อยกว่า ระวังของตกจับด้วย เนี่ยไปดิยี่อย่างที่อ่ะ ก็สะพัง นี่น่ะดูแกฉันโบราณมากชีวิตฉันจมดินสุดทาง
ตอนนี้เราก็เปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน ทำอะไร ไปจ้า
เยอะได้แบบหมูได้เปิดนี่ด้วยหมวนอยู่
ตอนนี้เราก็ไปกินข้าวกันนะคะทุกคน
และเธอได้นั่งดูพระจันทร์ที่สวยงดงามเธอเล่าให้ฉันฟังวันหนึ่งเธอเดินเข้าไป เดินเข้าไปเมื่อตอนเธอหลับ ในฝันฉันกลายเป็นกระต่ายสีเทาอยู่ข้างเคียงเธอกระซิบบอกฉันเบาๆว่าคืนนี้ฉันพิเศษ ฉันตอบไปว่าสวยที่สุด จ บคำพูดฉันกลับลอยเข้าไป ดวงดาวพระจันทร์อยู่ตรงนี้ไง โอ้ความรัก เธอทำให้ฉันรู้จัก ในความหมาย กระต่ายที่ได้พบดวงจันทร์ ท่องเข้าไปที่นี่มีแค่เราชีวิตวุ่นวายบนโลกใบสีเทา